แล้วเดี๋ยวพอผมทำงานมีเงิน ถ้าเรารวยผมจะกลับมารับแม่ไปอยู่ด้วยนะครับ
ป้าแกเคยพูดนะครับว่า แกอยากจะเจอลูกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แกก็เลยมานั่งรอลูกชายตรงนั้นน่ะทุกวันเลยครับ
ป้าคนนี้ ถูกลูกชายทิ้งให้ขอข้าวขอน้ำข้างวัดกินแกดูดิ
ป้าที่นั่งเหม่อลอยอยู่ตรงนั้นน่ะแหละครับ แกป่วยหนักนะครับ แต่ว่าป้าแกเคยพูดนะครับว่า แกอยากจะเจอลูกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แกก็เลยมานั่งรอลูกชายตรงนั้นน่ะทุกวันเลยครับ
แล้วลูกชายป้าแกไปไหนอะคะ
เห็นชาวบ้านแถวนี้เขาพูดกันว่า ลูกชายแกไปหางานทำที่ในเมืองเนี่ยนานแล้วนะครับแต่ว่า ไม่เคยกลับมาหาป้าแกอีกเลยครับ
โห น่าสงสารจังเลยนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยแกเช่าบ้านอยู่ที่ท้ายตลาดนะครับ พอแกป่วยไม่สบายเนี่ยก็ไม่มีเงินไปจ่ายค่าเช่า เจ้าของเช่าห้องเนี่ยเขาก็ไล่แกออกมา แกก็ได้มาอาศัยกินกินนอนนอนรอบๆวัดเนี่ยแหละครับ บั้นปลายชีวิตเนี่ยก็ เหมือนคนเล่ร่อนนะครับ
น่าสงสารป้าแกนะคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นนักข่าว เดี๋ยวดิฉันจะช่วยทำข่าวประกาศหาลูกชายป้าแกอีกทางหนึ่งเผื่อป้าแกจะมีโอกาสได้พบลูกชายอีกครั้งนะคะ
ถ้ายังไงผม ฝากด้วยนะครับคุณนักข่าว
เฮ้ยนี่พวกแกพวกแกอ่ะพ่อป๋อมสวัสดีครับนี่แนนชวินมานี่มานี่มานี่ ฉันเห็นข่าวนี้มาเว้ยนี่ ข่าวเนี้ยเขาบอกว่าป้าคนเนี้ย ถูกลูกชายทิ้งให้ขอข้าวขอน้ำข้างวัดกินแกดูดิแล้วป้านะป่วยหนักด้วยอ่ะในข่าวเขาบอกว่าป้าอาการหนักมากด้วยนะ โห น่าสงสารนะ
ไหนไหน อ๋อข่าวเนี้ยเหรอฉันดูเมื่อเช้าแล้วพี่โอป้าแกน่าสงสารมากเลยนะโดนลูกทิ้งแถมตอนนี้ในข่าวบอกว่าป้าแกโดนไล่ออกจากบ้านเช่าด้วยนะเพราะไม่มีเงินจ่ายอ่ะ
อืม โอ้ย
ไหนไหนฉันขอดูรูปป้าอีกทีสิ
อ่านี่นี่
น่าสงสารเนอะชวินแกดูดิ
คนสมัยนี้นี่ก็ ทิ้งแม่ลงได้ยังไงเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าลูกอกตัญญู
จริงพี่โอคิดดูสิแม่นะมีลูกตั้งหลายคนน่ะเลี้ยงลูกได้แต่ลูกอ่ะมีแม่แค่คนเดียวกลับเลี้ยงไม่ได้อ่ะ
เออจริงอยากจะเห็นหน้าลูกจริงๆเลยทำแบบนี้เขาเรียกว่าบาประวังเหอะนรกจะกินหัวเอาว่าไหมชวิน
คงอย่างนั้นมั้ง ขอตัวก่อนนะ
อ้าว เอ้า เป็นอะไรของมันเนี่ย แหม ปกติมีข่าวแบบเนี้ยชวนเมาส์นี่เมาส์ด้วยตลอดเลยแล้ววันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยแปลกๆนะ
นั่นน่ะสิปกตินะพูดมากจะตายทำไมวันนี้ดูแปลก
อืม
แม่
เนี่ยเงินก้อนสุดท้ายที่แม่มีอยู่ วินเอาไปนะลูกเอาไปทำตามความฝันของลูกนะ
ขอบคุณครับแม่ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะพยายามหางานดีๆทำ แล้วเดี๋ยวพอผมทำงานมีเงิน ถ้าเรารวยผมจะกลับมารับแม่ไปอยู่ด้วยนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ผมไปก่อนนะครับแม่
กลับไปตอนนี้ก็ยังทันนะ
เอ่อพี่ป๋อง
ไม่ต้องปิดบังพี่หรอก อ่ะ พี่พอจะมองออกว่าผู้หญิงในข่าวนะ คือแม่ของชวินใช่ไหม
ครับ
เรามีแม่คนเดียวนะ กลับไปตอนนี้ก็ยังทัน
ผมจะกลับไปยังไงล่ะครับพี่ป๋อง ผม มีความฝันไว้ว่า ชีวิตผมกับแม่จะต้องดีขึ้น
อืม
ผมจะต้องมีหน้าที่การงานที่ดี เราจะต้องร่ำรวยมากกว่านี้ และผมจะต้องมีเงินเยอะๆที่จะกลับไปดูแลแม่ได้ แต่ดูสภาพตอนนี้สิครับ ผมจะเอาอะไรไปเลี้ยงแม่ของผม
แล้วเราจะทิ้งแม่ไว้แบบนี้ได้เหรอ พี่เข้าใจนะ ว่าชวินอยากจะให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้ก่อน แต่ชวินต้องยอมรับนะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง คนงานใช้แรงอย่างพวกเราเนี่ย ถ้าจะให้ชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ง่ายนะ ก็รู้ๆกันอยู่นะ คนทำงานอย่างพวกเราเนี่ยมีกินมีใช้ไปวันๆมันก็ดีอยู่แล้ว
แต่
ชวิน อย่าไปยึดติดให้มันมาก ถือซะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็จงมองให้ออกว่า อะไรเนี่ยสำคัญกว่า ระหว่างความอยากรวยอยากพร้อม หรือว่า ชีวิตแม่ของเรา ที่เราคอยลูกกลับบ้านอยู่
จริงด้วยครับพี่ป๋อง
อืม
ผมขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้ขยันจริงๆเลยนะแม่พรม
ขยันไว้ รอลูกมารับนะ
วันนี้ แม่พรมไม่ต้องรอแล้วล่ะ
ฮะ
วันนี้ไม่ต้องรอแล้วล่ะ
คืออะไร
แม่
วิน นี่วินลูกแม่ใช่ไหม แม่ไม่ได้ฝันไปนะลูกนะ
แม่ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมทิ้งแม่ไปอะครับ คือ
ไม่ต้องพูดแล้วลูก อะไรที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไปนะลูกนะ แค่วินกลับมาหาแม่แม่ก็ดีใจแล้วลูก เรามาเติมต้นกันใหม่นะลูกนะ
แม่ครับ ผมสัญญานะครับ ว่าต่อจากนี้ไปอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับ